สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน มาพบกับภาพสุดท้ายตอนที่ 2 อันเป็นตอนจบนะครับ เขารู้ทันทีว่ากำลังจะไปเกิดเป็นสัตว์ ใจสะท้านสะดุ้งหวาดกลัว จนภาพเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว เขาเห็นเปลวไฟเปล่งแสงสว่างสีแดงระยิบระยับ เห็นฝูงเปรตรูปร่างประหลาดร้องครวญครางในความทุกข์ เห็นต้นงิ้วสูงเสียดฟ้า เต็มไปด้วยหนามแหลม เสียงโซ่ตรวนกระทบพื้นนรกดังก้องไปทั่ว มีชายหนึ่งในนั้นรูปร่างคล้ายตัวเองในวัยหนุ่มกำลังถูกปีศาจลากขึ้นกระทะทองแดง ร้อนลวกจนผิวหนังไหม้เกรียม มันเจ็บร้าวราวกับถูกแทงจริงๆ เขาหวีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกจากปากในโลกความจริง ทันใดนั้นเสียงระฆังวัดจากหมู่บ้านดังขึ้นในตอนตี 3แผ่วเบาแต่ทะลุทะลวงผ่านความมืดสู่ห้วงจิตของลุงอิน มีบางสิ่งเกิดขึ้น ภาพสุดท้ายที่ผุดขึ้นในใจของแก กลับกลายเป็นภาพที่เรียบง่ายที่สุด เขาเห็นตัวเองนั่งกราบพระบนเสื่อผืนเก่าผืนเดียวกับที่กำลังนอนตายอยู่ในขณะนี้ น้ำตาเขาไหลพรากขณะกล่าวคำอโหสิกรรมต่อแม่ ต่อคนที่เขาเคยทำร้าย นั่นเป็นคำขอขมาครั้งสุดท้ายในใจ ก่อนภาพทั้งมวลจะดับวูบไปและโลกก็มืดสนิท ทุกคนในบ้านนิ่งเงียบ แต่เมื่อเห็นใบหน้าของลุงเอ็นสงบลงทันตา ไม่มีอาการเจ็บป่วย ไม่มีอาการดิ้นรน ไม่มีเสียงโอดครวญ บางคนเชื่อว่าเขาได้รับการโปรดจากพระมาลัยแล้ว แต่บางคนก็รู้ว่าเขาเห็นอะไรบางอย่างก่อนตาย ไม่มีใครเห็นสิ่งที่ลุงอินเห็น ไม่มีใครรู้แน่ว่าเขาไปเกิดที่ใด แต่หากผู้ใดได้ยินเสียงแผ่วเบาสุดท้ายที่หลุดจากริมฝีปากซีดนั้น ว่า ขอให้ฉันได้แก้ไข ขอให้ฉันได้แก้ไข อาจพอเดาได้ว่า จิตของลุงอินกำลังดิ้นรน เพื่อไม่ให้ดิ่งลงนรก เช้าวันเผาศพลุงอิน แสงแดดบางๆ ทาบทอเหนือเมรุเผาศพในวัดเล็กๆ เหนือหมู่บ้าน บรรยากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นธูปและควันไฟอ่อนจาง เสียงพระสวดบทสุดท้ายขาดห้วงลง ก่อนที่หลวงพ่อชราภาพ ผู้ซึ่งอายุไล่เลี่ยกับผู้วายชนม์จะลุกขึ้นเอ่ยเทศนาต่อหน้าญาติพี่น้องและชาวบ้านที่มาร่วมพิธี เสียงของท่านแม้จะแหบพร่าไปตามวัย แต่ก็เปี่ยมด้วยเมตตาและความสงบ เขาเห็นของเขาอยู่คนเดียวเท่านั้น สายลมยามบ่ายพัดเอื่อยผ่านลานวัด คล้ายช่วยขับเน้นเสียงคำเทศนาให้ก้องกังวานชัดในใจผู้ฟัง เราท่านในที่นี้ยังไม่เห็น เพราะยังไม่ตาย เรายังมีลมหายใจ แต่เมื่อถึงเวลาจิตสุดท้ายนั้นแหละคือแรงที่สุด จะดึงขึ้นฟ้าหรือจะฉุดลงนรก ก็อยู่ที่ภาพสุดท้ายที่ปรากฏในใจ ใครเคยสร้างบุญไว้ก็เห็นบุญ ใครสร้างบาปไว้ก็เห็นบาป ไม่มีใครหลอกใจตัวเองได้ในวินาทีสุดท้ายนั้น หลวงพ่อหยุดนิ่ง หลุบตาต่ำ ปล่อยให้ความเงียบขจรขจายไปทั่วลานวัด และโยมทั้งหลายล่ะ ไม่มีใครตอบ ต่างก้มหน้าก้มตารับพร มีเพียงความเงียบงันที่ลอยอบอวล พร้อมเสียงจุดไฟจากเตาเมรุ ถ่านค่อยๆ ลุกไหม้ ท่อนไม้แห้งแตกเปียะๆ ท่ามกลางเปลวเพลิง ควันสีดำทะมึนโขมงจากปล่องเมรุพวยพุ่งขึ้นฟ้าเป็นริ้วหนาทึบ ทอดเงายาวเหนือศีรษะของผู้คนที่มายืนเฝ้าอยู่เบื้องล่าง เสียงหอนของสุนัขลอยแว่วขึ้นจากทุ่งไกล ราวกับร่ำไห้ส่งวิญญาณครั้งสุดท้าย ผู้คนทยอยหันหลังกลับบ้านเรือนของตนอย่างเงียบงัน ไร้เสียงพูดคุย ไร้รอยยิ้ม มีเพียงความรู้สึกบางเบาที่แผ่ซ่านในอกทุกคน เรื่องราวของลุงอินจบลงแล้ว แต่คำถามกลับเพิ่งเริ่มต้นในใจของผู้เป็นจิตสุดท้าย คือแรงที่สุดเพียงชั่วพริบตา ภาพหนึ่งอาจฉุดสู่ห้วงนรก หรือดึงขึ้นสู่วิมานฟ้า ไม่มีใครแน่ใจว่าจะเห็นอะไร หากไม่เตรียมใจไว้แต่เนิ่นๆ เมื่อลมสุดท้ายมาถึง ไม่มีใครให้โทษ ไม่มีโอกาสแก้ไข มีเพียงภาพเดียว ที่จะเป็นคำตอบของชีวิตที่ผ่านมา แล้วโยมล่ะ พร้อมสำหรับเห็นภาพสุดท้ายของตัวเองแล้วหรือยัง นั่นคือคำถามสุดท้ายที่หลวงพ่อให้ทุกคนกลับไปหาคำตอบด้วยตัวเอง ก็เป็นอันว่าจบนะครับ ภาพสุดท้าย ภาพที่ใครเห็นแล้วจะไม่มีโอกาสได้เล่าว่าเป็นภาพอะไร เพราะมันเป็นภาพสุดท้าย เอาละครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เรื่องนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านไม่มากก็น้อย ขอให้ทุกท่านจงตั้งจิตตั้งใจแน่วแน่ในคำสอนที่ว่า ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว ภาพสุดท้ายจะต้องเป็นภาพดีๆ อย่างแน่นอน เอาละครับ พบกันใหม่ในเรื่องต่อไป ขอให้ทุกท่านจงโชคดี นอนหลับฝันดี สวัสดีครับ